ในวงการสตรีมเมอร์ก็มีประเด็นเดือดให้ชาวเน็ตหัวร้อนตามกันอีกแล้ว เพราะว่ามีสตรีมเมอร์คนหนึ่งทำการไลฟ์สดระดมทุนเพื่อหาเงินรักษาตัวเองจากโรคมะเร็ง แต่ก็ไม่วายเจอคนจิตใจต่ำตมหลอกให้เล่นเกมที่ฝังมัลแวร์ขโมยคริปโต งานนี้สตรีมเมอร์สูญเงินที่ระดมทุนมาทั้งหมด จนจิตตกหนักมาก แล้วเรื่องราวเนี่ยมันจะมีที่มาที่ไปอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงานช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว refresh สดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นกับสตรีมเมอร์ที่มีนามว่า Rasta Land โดยเขาทำการไลฟ์สตรีมผ่านแพลตฟอร์มอย่าง Pump.fun ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสตรีมที่เกี่ยวข้องกับเหรียญคริปโต โดยที่ผู้ใช้งานสามารถสร้างเหรียญ meme coin ขึ้นมาของตัวเองได้ แล้วก็สามารถไลฟ์สดแพลตฟอร์มเพื่อโปรโมทหรือสร้างคอนเทนต์ให้กับเหรียญ meme coin ของตัวเอง และในขณะเดียวกันผู้ชมก็สามารถเทรดเหรียญของสตรีมเมอร์แพลตฟอร์มได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ตัวของ Rasta Land เขาก็ได้สร้างเหรียญมีมที่มีชื่อว่า Cancer บน Solana ขึ้นมา ซึ่งจุดประสงค์นั้นก็เพื่อระดมทุนสำหรับการใช้รักษามะเร็งระยะที่ 4 ของเขา ซึ่งแม้ว่ามันจะเป็น meme coin ที่ราคามีขึ้นมีลงแบบคาดเดาไม่ได้ แต่ว่าตัวของ Rasta Land ก็จริงจังกับการลงทุนในครั้งนี้ เพราะไม่เพียงแต่เขาจะลงทุนให้ตัวเองเท่านั้น แต่ว่า Rasta Land ก็ยังนำเงินที่ได้บางส่วนไปช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งคนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน แต่แล้วเรื่องราวที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะมันได้มีผู้ชมคนหนึ่งในไลฟ์สตรีมได้พิมพ์แชทพูดคุยกับเขา ก่อนจะแนะนำให้สตรีมเมอร์คนนี้ลองเล่นเกมบน Steam ที่มีชื่อว่า Block Blaster ซึ่งถ้าดูจากหน้าร้านค้าแล้ว มันก็เหมือนจะเป็นเกมแนวแพลตฟอร์มทั่วๆไปที่ปล่อยให้เล่นฟรีทว่าเบื้องหลังของเกมนี้มันก็เรียกได้เลยว่าเป็นภัยสำหรับนักเทรดคริปโต เพราะว่าเกม Block Blaster มันเป็นเกมที่ฝังมัลแวร์เอาไว้ โดยที่มัลแวร์ที่ฝังมาจะทำหน้าที่ดูดเงินจากคริปโต wallet ของคนที่เล่นเกมไปทั้งหมด และนั่นก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Rasta Land เพราะว่าหลังจากที่คนดูจิตใจทรามคนนี้ได้หลอกใช้เขาในการโหลดเกม Block Blaster จากนั้นไม่นานทางด้านของสตรีมเมอร์หนุ่มก็ได้รู้ว่าตัวของเขานั้นโดนมัลแวร์ที่ฝังมากับเกมเล่นงานเข้าให้ และมันก็ทำให้เขาเนี่ยสูญเงินที่ลงทุนมาทั้งหมด
No, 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 no. No. No.
ซึ่งมันก็มีมูลค่าสูงถึง 32,000 ดอลลาร์ หรือราวๆ1ล้านกว่าบาทเลยทีเดียว ที่สำคัญที่สุด นี่ไม่ใช่แค่เงินในกระเป๋าคริปโตทั่วๆไป แต่มันคือเงินค่าธรรมเนียมที่เขาควรได้จาก Pump.fun และมันก็คือเงินที่ Rasta Land จะใช้ในการสู้กับโรคมะเร็งที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่ด้วย ส่วนหนึ่งที่ทำให้ Rasta Land ติดกับดักในครั้งนี้เลยก็คือ การที่เกม Block Blaster มาเป็นเกมที่อยู่บน Steam และตัวเกมก็มีรีวิวค่อนข้างจะดี ซึ่งแน่นอนว่ารีวิวพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นรีวิวปลอมแทบทั้งสิ้น แถมในช่วงเวลาที่ผ่านมาเองสตรีมเมอร์ก็ยังเผชิญกับปัญหาเรื่องของเกมที่ฝังมัลแวร์เอาไว้ แล้วมันก็หลุดรอดจากการตรวจสอบของ Steam จากการอาศัยช่องโหว่ทั้งหลาย ยิ่งมีเหตุการณ์ของ Rasta Land เกิดขึ้นอีก คราวนี้มันก็เลยนำมาซึ่งคำถามที่ว่าเกมฟรีที่ฝังมัลแวร์นั้นมันมีกี่เกมกันที่หลุดรอดจากการตรวจสอบของ Steam ได้ แถมพอมีคนไปตรวจสอบเกมต้นเหตุอย่าง Block Blaster มันก็แสดงให้เห็นว่า Rasta Land เนี่ยไม่ใช่เหยื่อคนแรกที่โดนมัลแวร์ฝังมากับเกม แต่มันมีผู้คนจำนวนมากกว่า 907 คนที่โดนเหตุการณ์ในลักษณะคล้ายกันแถมมูลค่าความเสียหายก็มากถึง 150,000 ดอลลาร์หรือเกือบๆ 5 ล้านบาทเลยทีเดียว ที่น่ากำหมัดไปกว่านั้นเลยก็คือการที่มีแชทของ Scammer หลุดออกมาทำเป็นบอกว่าพวกเขาไม่ได้อยากจะขโมยเงินจากรัสตาแลนด์หรอกแต่ว่าอะไรเกิดแล้วก็ต้องเกิดมีหนำซ้ำยังพูดอย่างหน้าตาเฉยอีกว่าเดี๋ยวรัสตาแลนด์ก็ไลฟ์สดทำเงินกลับคืนมาได้นั่นแหละบอกได้คำเดียวเลยว่ามันคือคำพูดแบบปากว่าตาขยิบและใช้คำพูดเหมือนกับว่าการขโมยเงินจากผู้ป่วยโรคมะเร็งเป็นสิ่งที่โอเคยังไงอย่างนั้นไร้จิตสำนึกกันจริงๆอย่างไรก็ดีหลังจากที่เรื่องราวเกิดขึ้นกับรัสตาแลนด์ได้ถูกเผยแพร่ออกไปมันก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้คนจำนวนมากแถมยิ่งชาวเน็ตรู้ว่าคนที่โดนดูดเงินในครั้งนี้เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งมันก็ได้พวกเขาเนี่ยรวมตัวกันตามสืบว่าไอ้คนที่จิตใจต่ำตมแบบนี้เป็นใครและมันจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำอย่างสาสมที่สุดชาวเน็ตก็เริ่มตามสืบความเป็นมาและทำการ reverse engineer กับเกม Blockbuster แล้วก็พบว่ามัลแวร์ของเกมนี้เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้หลบเลี่ยงการตรวจจับของโปรแกรมป้องกันไวรัสโดยมันซ่อนตัวอยู่ในไฟล์ที่เข้ารหัสและจะถูกสั่งให้รันเบื้องหลังทันทีที่เปิดเกมตัวมัลแวร์เนี่ยยังสามารถเจาะไปถึงข้อมูลในเบราว์เซอร์อย่าง Chrome Firefox และก็ Edge เพื่อดึงข้อมูลต่างๆนี่จึงไม่ใช่แค่เกมเมอร์เท่านั้นที่สุ่มเสี่ยงแต่รวมถึงใครก็ตามที่มีข้อมูลสำคัญเก็บเอาไว้ในคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นด้วยด้วยความอันตรายเช่นนี้มันก็เลยทำให้ตัวเกม Blockbuster ติด Red Flag ในเว็บไซต์ SteamDB ก่อนที่ในเวลาต่อมาทาง Steam จะออกโรงและก็ได้ทำการถอดตัวเกมออกจากหน้าร้านค้าในทันทีพร้อมกับมีการส่งข้อความถึงผู้ใช้งานที่ดาวน์โหลดเกมนี้ไปว่าให้ใช้แอนตี้ไวรัสกำจัดมัลแวร์ที่ติดตั้งมากับเกมนี้ทิ้งไปอีกด้วยในส่วนของ Rasta Land ที่สูญเงินเป็นล้านเขาก็ได้ชายอย่างอเล็กซ์เบเกอร์เข้ามาช่วยเหลือและ donate เงินให้ตามจำนวนที่ Rasta Land สูญเสียไปซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงและถึงแม้ว่าเงินที่ Rasta Land เสียไปจะได้คืนมาทั้งหมดจากการ donate ของเบเกอร์แต่ภารกิจการตามล่าภัยสังคมโลกคริปโตก็ยังไม่สิ้นสุดชาวเน็ตเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็เริ่มตามสืบจากข้อมูลที่สามารถหาได้ไม่ว่าจะเป็น ID Telegram ที่มันจะเป็นปลายทางในการส่งข้อมูลเมื่อเกม Blockbuster สามารถขโมยข้อมูลบนคอมได้รวมไปถึง Steam ID ที่ปรากฏใน Telegram ดังกล่าวและมีความเชื่อมโยงกับเกม Blockbuster ซึ่งจากที่ชาวเน็ตเชื่อมโยงหลักฐานทั้งหมดเข้าด้วยกันมันก็ทำให้พวกเขาเนี่ยได้เจอกับชายคนนี้โดยเขาเป็นชาวอาร์เจนตินาที่อาศัยอยู่รัฐฟลอริดาในสหรัฐอเมริกาและชาวเน็ตที่ตามสืบเรื่องนี้ได้สำเร็จเนี่ยก็ได้มีการส่งเรื่องให้กับตำรวจจัดการต่อเป็นที่เรียบร้อยที่น่าหมั่นไส้ที่สุดเลยก็คือการที่ Scammer คนนี้ดันไปปาร์ตี้อย่างสนุกสนานหลังจากที่หลอกเอาเงินจากสตรีมเมอร์ไปได้แถมชาวเน็ตก็ยังขุดต่อจนพบกับ TikTok ที่ Scammer คนนี้มักจะออกมาทำคลิปร่วมกับแฟนสาวของตัวเองซึ่งก็ดูเหมือนว่าช่องดังกล่าวจะบินไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะตามสืบสวนได้มาแล้วหนึ่งคนแต่ว่านี่ก็เป็นแค่ยอดเขาของธารน้ำแข็ง Scammer ในโลกคริปโตเท่านั้นแถมเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังต้องใช้เวลาในการตามสืบเพื่อขยายผลในการจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มเติมแต่ถึงอย่างนั้นหลังจากที่เรื่องนี้กลายเป็นที่สนใจบนโลกอินเทอร์เน็ตมันก็ให้ผู้คนจำนวนมากเข้ามาซื้อเหรียญ Cancer ของ Rasta Land กันเป็นจำนวนมากจนมันทำให้มูลค่าเหรียญเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 3,000% ในช่วงระยะเวลาข้ามคืนแถมมันก็ยังเป็นกำลังใจที่ดีที่ทำให้ Rasta Land สามารถสู้กับมะเร็งที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่ได้อย่างเข้มแข็งและนอกจากเหรียญ Cancer แล้วทางด้านของ GoFundMe ที่เดียวตัวสร้างแคมเปญลงทุนเอาไว้ ก็ได้รับการสนับสนุนมากขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกัน โดยในตอนนี้แคมเปญดังกล่าวก็ได้เงินไปแล้วมากกว่า 27,000 ยูโรด้วยกันหรือราวๆ1ล้านกว่าบาท ในเวลาต่อมาที่ตัวของ Scammer ได้เห็นว่าผู้คนตามสื่อและพบว่าเขานั้นเป็นหนึ่งในขบวนการ เจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาแก้ต่างโดยบอกว่าเขารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากที่เรื่องราวแย่ๆเกิดขึ้นกับ Rasta Land และเขานั้นไม่ใช่ Scammer นะ และคนที่หลอกดูดเงินนั้นมันก็เป็นคนที่เอาภาพของเขาไปสวมรอยใช้ก็เท่านั้น ซึ่งแม้ว่าจะออกมาแก้ต่างแต่ว่าหลักฐานหลายๆอย่างนั้น มันก็เชื่อมโยงกลับไปหาเจ้าตัว แถมการที่เขาปิด IG และ TikTok หนีหายไป มันก็น่าสงสัยไม่น้อย ยิ่งสืบก็ยิ่งเจอต่อ เพราะว่าขบวนการของ Scammer คนนี้ถูกพบว่าเขามีส่วนร่วมกับการฝังมัลแวร์บน Steam หลายต่อหลายเกมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง Pirate File หรือว่า Khimia เอง ซึ่งเกมเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเกมอินดี้ที่ไม่ค่อยโด่งดังอะไร แต่ว่าการที่มันฝังมัลแวร์เอาไว้เพื่อดูดเงินคนนั้น ก็ถือเป็นเรื่องที่โคตรจะอันตราย นี่จึงนำมาซึ่งอีกคำถามหนึ่งเลยก็คือ มาตรฐานของ Steam ในการตรวจสอบเกมอินดี้มันได้พัฒนาขึ้นจากเดิมบ้างหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือน มันก็มีข่าวฉาวว่าเกมฝังมัลแวร์มีอยู่เกลื่อนร้านค้าใน Steam และยิ่งมาบวกกับข่าวของ Rasta Land เข้าไปอีก มันก็ทำให้ผู้คนเนี่ยเริ่มไม่มั่นใจที่ว่าจะโหลดเกมอินดี้ใหม่ๆมาเล่น เพราะพวกเขาเนี่ยไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเกมใหม่ๆพวกนี้เนี่ยมันจะมีมัลแวร์ฝังมาด้วยหรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า Steam เนี่ยจะมีการจัดการยังไงต่อไป และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่รู้เรื่องของสตรีมเมอร์เรื้อนที่ทำร้ายคนญี่ปุ่นและลวนลามคนไทย ก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ